รายงานผลปฏิบัติงานประจำเดือนกรกฎาคม 2567 จิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ วันที่ 2 กรกฎาคม นายสมเกียรติแสงสุวรรณ รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก และนายบุญเลิศสอนเพ็ง รองปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก พร้อมด้วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครพิษณุโลก เข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ พัฒนาพระราชวังจันทร์สองฝั่งริมแม่น้ำน่าน สะพานวังจันทร์ ถึงสะพานพระสุพรรณกัลยา เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยงาม หรือถอนต้นไม้ส่วนเกิน เพื่อไม่ให้เป็นอันตรายแก่ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนต่อไป เสริมทักษะการเป็นพิธีกร วันที่ 4 กรกฎาคม ดร.เปรมฤดี ชามพูนท นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม การเสริมทักษะการเป็นพิธีกร และการนำเสนอผลงานการปฏิบัติงาน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นพิธีกร และการนำเสนอ เกิดความเชี่ยวชาญ ชำนาญการ และมีประสบการณ์อย่างมืออาชีพ ผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย พนักงานเทศบาล และพนักงานจ้างจากสำนักกองต่างๆ 35 คน ได้รับเกียรติจากวิทยากร บุคลากรมหาวิทยาลัยนเรศวรมาให้ความรู้ในครั้งนี้ ขับเคลื่อนโครงการถนนสวยด้วยมือเรา วันที่ 5 กรกฎาคม ดร.เปรมฤดี ชามพูนท นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก เป็นประธานในการประชุมคณะทำงาน ขับเคลื่อนโครงการถนนสวยด้วยมือเรา เพื่อขับเคลื่อนแผนงาน และกิจกรรมในด้านการรักษาความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ประชาชนสามารถใช้ทางเท้าสัญจรไปมาได้สะดวกและปลอดภัย มีการกำหนดการพัฒนาเส้นถนนโครงการถนนสวยด้วยมือเราทั้ง 7 ถนน ได้แก่ ถนนพระร่วง ตั้งแต่ประตูค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถึงเชิงสะพานเอกาทศรถฝั่งตะวันตก ถนนเอกาทศรถสี่แยกบ้านแขก ถนนพระลือค่ายประตูสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถนนบรมไตรโลกนาถ ถนนสนามบินหน้ากองบินถึงสามแยกเรือนแพ ถนนพุทธบูชาเชิงสะพานวัดจันทร์ และถนนวังจันทร์นาคายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถึงเชิงสะพานนเรศวร ทวนสอบโครงการการจัดทำคาร์บอนฟุตปรินท์วันที่ 12 กรกฎาคม นายเจริญเกียรติเจริญชนสา รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก เป็นประธานการทวนสอบโครงการการจัดทำคาร์บอนฟุตปรินท์โดยมีนายดุสิต ประสิทธิเขตกิจ ผู้อำนวยการส่วนการจัดการคุณภาพน้ำ อากาศและเสียง สำนักงานสิ่งแวดล้อม และควบคุมมลพิษที่ 3 เป็นหัวหน้าทีมผู้ทวนสอบ เพื่อการพัฒนาเมืองคาร์บอนต่ำอย่างบูรณาการ และสามารถตรวจวัดได้ ซึ่งนำไปสู่การขายคาร์บอนเครดิต และเป็นเมืองคาร์บอนต่ำที่ยั่งยืนในอนาคตต่อไป เปิดการแข่งขันกีฬาแบดมินตันเทศบาลนครพิษณุโลก วันที่ 13 กรกฎาคม ดร.เปรมฤดี ชามพูนท นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาแบดมินตันเทศบาลนครพิษณุโลกต้านยาเสพติดครั้งที่ 5 เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการกีฬาให้เด็กและเยาวชนและประชาชนได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพห่างไกลยาเสพติด โดยจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 13-14 กรกฎาคม 2567 จัดยิ่งใหญ่พิษโลกปล่อยไก่ตอนมูเมาส์มัน วันที่ 23 กรกฎาคม ณ บริเวณย่านประตูมอญ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก เป็นประธานในพิธีเปิดงานพิษโลกปล่อยไก่ตอนมูเมาส์มัน โดยมีดร.เปรมฤดี ชามพูนท นายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก พร้อมคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการให้การต้อนรับ เทศบาลนครพิษณุโลก ร่วมกับภาคประชาชน จัดเทศกาลยกย่านสร้างสรรค์พิษโลกปล่อยไก่ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนจากการสร้างสรรค์สินทรัพย์ที่มีอยู่ไปต่อยอดรายได้ให้กับประชาชน และให้ผู้คนในเมืองเกิดความรัก ความหวงแหน และความใส่ใจในทรัพย์สินของตนเอง ได้เริ่มจัดเทศกาลยกย่านสร้างสรรค์2แห่ง ได้แก่ ย่านตลาดใต้และย่านประตูมอญ ซึ่งงานจะจัดขึ้นในวันที่ 23-27 กรกฎาคม มีการเล่าประวัติศาสตร์ โบราณสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญของพิษณุโลก สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การแสดงดนตรี การแสดง cover dance จากสภาเด็กและเยาวชน การแสดงแฟชั่นโชว์ นอกจากนี้ภายในงานจะมีการจัดจำหน่ายสินค้าอาหารจากร้านดังในย่าน พร้อมทั้งตลาดสร้างสรรค์ ตลาดชุมชน ถนนงานคราฟต์ เวิร์กช็อป ตลาด creative market และบูธนิทรรศการของกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ จำหน่ายสินค้าแฮนด์เมดที่หลากหลาย สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่ร่วมงานได้ ไฮไลท์สำคัญของงานนี้ กิจกรรมจับไก่ตามจุดเช็คอิน เพื่อแลกของที่ระลึก ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก